ดึงยางครับ Battle คู่แรกรอบ 8 คันครับงาน King Drag Diesel Thailand
เวลานี้ดิ
Track A อู่ช่างวัดครับ ส่วน track B ครับหนุ่ยเปิดสุพรรณครับ
โลกนะเป็น
คนทำเนี่ยสุพรรณบุรี เล่นบี
แล้วคันนี้เจ้าของขับเองไม่ใช่เหรอ
นั่นจันทบุรีไง
เจ้าของขับเองไง กันเลย
ครับ
พ่อเอ๋ยไม่ได้เถียงแค่สงสัย มันเถียงตรงไหนเนี่ย
แล้วสองคันนี้เครื่องตัวเดียวกันไหมครับ
เครื่องคนละตัวครับ
คนละตัวนะ
โอ้ยเสียดายครับฟาวครับ
สวนสู้ครับ
ช่างวัด 1221 ครับ
วาวครับ
มีคำไหนต้องกล่าวไหมครับพี่พันธ์
เท่าไหร่ครับ 8672 ครับ 8672
พูดตามดู
8672เฮ้ยอูจังหวัดคนไทยแล้ว
เฮ้ย
253 ครับ
เดี๋ยว
โอ้โห
เสียตังค์เนี่ย ฮะ เอาแล้วเส้นผ่านแล้ว
โอ้โห qualify ใน run แรกครับ8
เฮ้ยเดี๋ยว 8672เนี่ย RT หรือเปล่า
RT ครับเวลาชิง
RT หรือเปล่า
โอ้
ชิงไฟจุด
ที่แน่ๆครับไอ้วัดได้ตังค์แล้วครับงานนี้ครับ
000
500ก็เวลานี้เลยครับ
บอกว่าถ้าวิ่ง 8 6 8 8 6อัดฉีดเพิ่มให้อีก 20,000 ครับคนขับครับ
ครับ
โอ้โหเจ้าของรถเนี่ย
อัดที่ไหนครับพี่
ฮะ เจอกับหมายเลข3
เหลืองสะอื้น กับชม พันโปเลนเอเก่งการยางนครศรีธรรมราชอู่ช่างวัดชลบุรีเลนบีเก่งเอกชาติชินเป๋อสุพรรณบุรี
ออกไปดูดีทั้งคู่
ออกไปครับดูดีทั้งคู่เอนำอยู่ โอ้ย แท็กเอครับ 8.919 ครับอู่ช่างวัดชลบุรีเก่งการยางนครศรีธรรมราชครับ ด้าเลนเอครับจ้า
286ครับ อาร์มวีรชัยฮะไอแดงเพชรฆาตอูป๊อกแปดริ้วเซอร์วิสฮะ สมวุฒิพิงทองโอทองขยี้
อู่ช่างอู่ครับแผงส้ม ขับรถซับจง
นะครับ track A ครับอู่ป๊อกแปดริ้วส่วน track B ครับนายหัวปานบุรีครับอู่ช่างปูครับ
ด้าครับ หน้าจอเราแดงน้ำเงินแดงครับ
แผงสับปะรดซับจงนิมิตครับ
ยืนยันนะ
ครับ
กูว่ากูก็ไปนั่งโพสเฟซบุ๊กไวแล้วนะ
ครับ
ไออาร์ตไวกว่ากูอีก
รถวิ่งออกไปก็โพสแล้วครับ
เย็ดแม่
อาวีรชัยป๊อกแปดริ้วครับ แผงสับปะรดซับจง ดูดีทั้งคู่
ลงไปเลยครับแล้วดูแล้วโอ้ยกแล้วครับ
เอ ยื่นไปแล้ว
โอ้เรียบร้อยครับไปดูด่วนเลยครับ
โอ้โหตลอดทางเลย
อาการเหมือนช็อกครับออกไปในดูดบุหรี่พ่นแล้วดูดบุหรี่พ่นดูดบุหรี่พ่น
ป๊อปอายปุ๊บ คันนี้
เปิดเปียกเดียวอ่ะ นิ้วเมื่องานของเราเมื่อครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่ 4 ที่กานะครับงานอีซูเล็กซิบิตินะครับกับ ในรอบ8คันครับ
ครับ
ดูครับ
มงคลชัยแก้วรัตน์
ต้องครับ
คนดู
คู่สุดท้ายรอบ 8 คันครับ
แท็ก A เป็นสรายุทธแพงพันธ์นะครับศักดิ์เทอร์โบดุยหัวสุพรรณครับส่วนทางด้านแท็ก B ครับหมายเลข283ครับมงคลชัยแก้วรัตน์ครับ วัดกันครับพบกันครับ โอ้ ครับโอ้รถ 1.2 ครับและดูครับหัวเบอร์ไปเลยครับโอ้หัวเบอร์ไปเลยครับแล้วเป็นไงครับ
บี เสือ
เย็ด
8.90 กับ 8.91
โอ้โห
เกียรติป๊อกไปเร็ว 8.902 วินาทีเจอกันเองครับ
ต่อเลยครับกับ 1.9 โปรครับ
แล้วทิ่มหัวเข้าไปแล้วฮะ1.9 โล
รอบ 8
เจอ
ยกโชว์เนี่ยคือได้รูปภาพได้ MC แต่ว่าเวลาไม่ดีครับ
ถูกต้อง แต่สิ่งที่จะว่า
เอาละครับ 1.9 โปรคู่แรกครับ รอบ battle วันพิเศษ
เทนมาดูครับทางด้านแท็ก A ครับมานพศรีวิไลครับแบงค์บ้านนาครับผลิตภัณฑ์โตเกียวโบแมนครับส่วนทางด้านแท็ก B ครับอนุวัฒน์มณีอินครับ MD5 เก่งสุพรรณครับ
โอ้ย เอนำยาวเลยครับ
โอ้โห ชิงไป 9.265 ครับ
เป็นทางด้านแท็ก A นะครับมีชัยไปในรันนี้ครับ มาทำทางด้านของเครื่องอีซูไว้ เป็น
ด้านเลนบีครับ
แท็ก B นี่หมายเลข336ครับยงยุทธบัวเสถียรครับหรือยุทธเซอร์วิสโอ๊ตอู่จังหวัดครับ แต่
นักร้อง
ไม่ใช่ครับสมชาย
อ๋อ
ถามกรหญิงกันครับจะไปคุย15ถามกร เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับคู่ ขาตั้งโทรศัพท์ดี โอ้ฟาวครับโอ้โหยกล้อแทบหงายท้องครับ
ไปดูภาพ
9.600 ครับ
ช้ากันดีกว่าฮะ
เอาทดสอบ สีส้มราคาลงมาวิ่ง8.7 ครั้งแรกและวันนี้ถูกเวลา
รอบ4คัน 3,000 โปรครับ เสพไอแป๊บครับ
ไม่ได้เขาไม่ฟ้องหรอกไม่เขามี ใช่
อาร์ต
มาเดีย เฮ้ย
มาเรียอยู่ไหนพี่วัน
นั่นอยู่ไหนวะไม่ใช่ เก่งการยางนครศรีธรรมราชครับช่างวัดชลบุรีเช่นกันครับ ส่วน ครับ เอ อาร์ตสองทางด้านแห่งนี้เก่งการยางนครศรีธรรมราชอู่ช่างวัดชลบุรี
โอ้ย
โอ้ย ดูภาพดูภาพ
เอาคู่
ดูภาพ
แปลกๆเว้ยฮะ
ยังวัดยังไง
เดินยิ้มแปลกๆเว้ยฮะ
กูดูจากอาการแล้วอ่ะ
ว่า
งานนี้
เอาละครับงานนี้ วัดเจอวัดเสียง นี่ไงครับคอนเทนต์1205ครับ
โอ้ย 1205
คอนเทนต์ฟัง
อะไรเต็มครับ
เดี๋ยวผมฟังคำเขียนทอดก่อน
รอบ 4คันครับป๊อกเจอป๊อกครับ
ครับ
เอาละครับ
พวกชวนกูไปซอยคาร์บอยซะแล้ว
ใครวะพี่
ใช่
คู่แรกวัดเจอวัดครับคู่สองป๊อกเจอป๊อกครับตอนนี้เป็นป๊อก9เด้ง
กูงงกับมุกมากอ่ะมึงจะไปท่าไหนกูงงมึงมากเลย
กลายเป็น
หกมันกลับหัว
ก็กลายเป็น69
3,000 โปรรอบ4 คันคู่สุดท้ายครับ
สนใจลงหน้าแท็กเอครับ
ชนะเข้าไปชิง1ครับแพ้
นะครับ
โอท็อปขยี้
เข้าไปชิงที่3
อาจารย์ เลนเอเนี่ยเป็นลูกศิษย์เด็กจะล้างครูหรือเปล่ามาดูกันละเกมนี้
อยากให้ดู60 ฟุตของโอท็อปเหลือเกินนะคุณผู้ชมครับ
ดูมันทำสิ ดูมันทำสิของแท้ไม่แท้แล้วนะดูสินะ
เรียบร้อยแล้วจัด
ลูกศิษย์กับอาจารย์นั่นน่ะ
ตบหัวจานซะแล้ว
ไอเด็กชิบหาย
8893
ตบหัวจานไปแล้ว เดี๋ยวมาดูไปดู286
ผมว่าชิงไฟ01
รอบ4คันคู่แรกครับ 1.9 โปรครับ โค้ชอู่ช่างขวัญยุทธเซอร์วิสครับเจอกับหนุ่ยเป๋อสุพรรณเอ็มเอกชาติครับ
เป็นไงครับ ไม่น่าแล้วครับไม่น่าแล้วครับแต่เลือดนักสู้ครับต้องไปที่สุดครับเรียบร้อยครับโอลูจังหวัดครับ
ได้อันดับที่ 3ฮะ
รับอันดับ 3ไปครับ
ครับผม
6 3
ใช่ครับ ไอ้เก่งเน้นไปเลย
ดูครับทางด้านแท็กเอครับบีครับหมายเลข3
1.9 Pro ครับ
ไปครับแบงค์บรรดาผลิตภัณฑ์โตเกียวครับส่วนทางด้านแท็กบีครับเป็นครับส่งเสริมครับการเป็นแจ็คบาร์เดอร์แรก
ยกล้อไปแล้วยังนำอยู่ด้วยครับตอนนี้หัวยืดหัวยาวหัวยาวหัวใหญ่
เรียบร้อยครับชักแจ็คบาร์เดอร์แรกครับรับอันดับหนึ่งครับแน่นอนครับ
โอ้ ย โอ้ย
ครับ โอ้โห
ช่างแจ็ครับอันดับหนึ่งครับ
ทีมงานแบงค์บรรดากุมหัวเลยครับ
สุดท้าย
ช่างแจ็ครับอันดับหนึ่ง1.9 โปรครับแบงค์บรรณารับที่ 2ครับ
คู่ชิงที่ 3นะครับจะเป็นเก่งการยางนครศรีธรรมราช
ยุทธเซอร์วิสโอ๊ตอู่ช่างขวัญรับอันดับ 3ครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณรับอันดับที่4ครับในรุ่นของ 1.9 โปร
จังหวัดชลบุรีครับ จะเจอกับทางด้านของ
ตามมาด้วย
ใช่ครับ
ใน3วันที่ผ่านมา
คู่ชิงที่3ครับ
ความ
3,000 โปร
นะครับก็ไปรับชมกันได้แล้วกันบรรยากาศช่วงรู้ก็อยู่ว่า
ดูตรงว่ามาแข่งรถที่กรุงเทพที่ก็ต้อง นายกับนาย
การยาง
คู่ชิงที่ 3ครับ
ยางตัวยางแต่เป็นป้องแปดริ้ว ไปแล้วในนาทีกับคุณชนะอันดับ3ระหว่างป้องแปดริ้วและวัดชลบุรีตอนนี้เลยจะนำมาแบบนี้เรียบร้อยครับวัดชลบุรี
ช่างวัดรับอันดับที่ 3ครับ
มึงย้อนกลับไปเมื่อกี้มึงพูดว่าไงบ้าง
จำไม่ได้
เราจะมีรุ่นของมิตร
คู่ชิงที่1 3,000 โปรครับ
เจ้าของรถ
ต้องครับ ชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งครับนำรถเข้ามาเลยครับ นำรถเข้ามาจอดโชว์หล่อๆเลยครับ
เขาจะเอาไปคือแล้วเราให้จบครับเขาจะเอาที่
เอา
คู่ชิงที่1ครับในรุ่นของ
เฮียแล้วมาทัน
3,000 โปรครับ
เอาละครับผู้ชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งในวันนี้ครับผม มา
มีเว้ย
ทันไม่ทัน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 
ทันไม่ทันดูตา
ป๊อก8 ริ้วครับ 8.763
เป็ด ดูมุมหน้าดูมุมหน้าดูครับดูครับดูมุมหน้า ยกโชว์ไปทีครับดูครับ เย็ดเป็ดดูมันดูมันโอ้โห